สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม หมอลำที่เขาเจ้าคิวงาน200 up นี่200 up เนี่ยมีอยู่4วง200 up ตอนนี้นะ ประถมระเบียบสาวน้อยใจเกินร้อย4คณะตอนนี้มีคิวงานอยู่ที่200สารเล่าอีสานนครศิลป์ อยู่ที่150 up 200กลุ่ม4คณะอยู่200เนี่ย200 up แหละ เห็นบ่ แสดงว่าที่บอกว่าจะล้นตลาดเนี่ยมันสิไปล้นเป็นบางคณะ มันจะไม่ล้นทุกคณะ เป็นอย่างหมอลำ4คณะนี่คิวงานถึง200เพราะ1คุณภาพใช่ไหม1คุณภาพ2กระแส3ฐานแฟนคลับ ไม่ได้เกี่ยวกับหมอลำตั้งเก่าตั้งใหม่เลยพี่น้อง สาวน้อยนี่ก็ซ้ำตั้งใหม่ใจก็ตั้งใหม่แต่ทำไมฐานเขาเยอะล่ะเห็นบอกก็แสดงว่าเขาผลิตคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์เขาโปรโมทเขา PR เนี่ยหลักๆเลย เห็นภาพบ่ เห็นภาพบ่บาทนี้ปั๊บหมอลำบ่ฮู้ว่าคำผุนถึง150ปอแต่ว่าซานเหล่านี่เขาว่าฮอดแล้ว ซานเหล่าอีสานนครศรีเนี่ยอยู่ที่150ซานเหล่าอีสานนครศรีอยู่ที่150งานใส่เบิ่งมากไว้เด้อบ่ฮู้ว่าเสียงวิหกฮอดยัง ซานเหล่านี่ ซานเหล่าก็เฮ็ดคัก อย่างนะคิวงานระเบียบอยู่ที่230ใจเกินร้อยเดี๋ยวนะเขียนไว้ก่อน ใช่ละ ระเบียบนี่เท่าไหร่ ระเบียบ230 230ระเบียบ230ใจเกินร้อย ใจเกินร้อยอยู่ที่232 232ประถมอยู่ที่ สามคือซ้ำกัน232ซ้ำกันดิ ตัวเลข แล้วก็สาวน้อยอยู่242 242เห็นบ่ เห็นภาพแล้วบัดนี้เห็นตัวเลขแล้ว อยู่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ ซานเล่าอยู่150กว่าอีสานนครศรี150คือ160อีสานนครศรีอยู่105เกือบ160ขาดอยู่บ่กี่งานก็160เพชรลำเพลินอยู่ที่180เพชรลำเพลินอยู่ที่180เอาแจ้งตัวเลขมานะ แจ้งตัวเลขมาเรื่อยๆเดี๋ยวอ่านไปเรื่อยๆแจ้งตัวเลขมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหูตัวเลขส่งเข้ามาค่ะ ใครรู้ตัวเลขส่งเข้ามา ผู้จัดต้องดูกระแส แต่ละวงก่อนจะขอคิวไหม พระต้องถามพระประแดงค่ะ ต้องถามพระประแดง สวัสดีค่ะยายคนสวยค่ะ ขอบคุณค่ะที่โกหกว่าสวย <laughs> เพชรลำเพลินอยู่ที่180เห็นช่อง คนในวงพูดอ๋ออ่ะเบิ้งก็ดู เบิ้งก็ดู200นั่นรวม รวมปี ทุกปีครับเข้าไปดูมาแล้วอ๋อ200คิวงาน6แค่68คิวคณะไหนอ่ะ คณะไหน68คิว แล้วดูการหน้านะ คอยก็อันนี้มันสิมาตอบคำถามกับพี่เตยบอกว่าเอ๊ะมันจะล้นตลาดจริงไหมมันจะล้นตลาดจริงไหม แล้วก็ถ้ามันล้นอีหลี ถ้ามันล้นอีหลีหมอลำกลุ่มพวกที่พี่เต้ยพูดน่ะงานมันจะลดลงเพราะอย่างมันกับแมนความลาวอยู่ดิมันมีความเป็นได้มันแมนความลาวอยู่มันมีความเป็นได้เพราะ เจ้าภาพจะไปเลือกหมอลำเบอร์1 2 3 4 1 2 3 4เจ้าภาพ1คุณภาพงานโชว์เสียงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการไหมเดนเซอร์หลายบอดนตรีแสงสีเสียงอลังการบอ เป็นจังได นี่ตัวเลือกอันดับหนึ่งคือกระแสคนกับคุณภาพมันจะมาคู่กันกระแสกับคุณภาพงานโชว์แสงสีเสียงมันจะมาคู่กันเจ้าภาพเลยเลือก เมืองจากปฐมระเบียบสาวน้อยใจเกินร้อยนี่ หมอลำคุณภาพบวกกระแส กระแสบวกคุณภาพบวกงาน PR ประชาสัมพันธ์บวกงานโชว์คือที่เขาเคยโพสต์ไว้ว่าหนึ่งคุณภาพ คุณภาพ กระแส หรือว่าโซเชียลโซเชียลก็ได้โซเชียลด้วย กระแสแล้วก็ PR หมายถึงงานโปรโมทเนี่ย หมอลำต้องมี4อย่างหลักๆเลย หลักๆต้องมี4อย่าง หนึ่งมีคุณภาพไหม งานโชว์เป็นยังไงมีคุณภาพบอ ดนตรีเสียงสีเสียงดีบอเลือดบอเวทีใหญ่บออันนี้คือสิ่งที่เจ้าภาพเลือกอันดับ2คือกระแส กระแสคือหมายถึงว่า กระแสนี่ ผู้จัดเอากระแสหมอลำไม่มีกระแสผู้จัดก็บ่อยากได้เพราะเอาไปแล้วมันขาดทุน โซเชียลคือมีฐานไหมฐานโซเชียลมีไหม เวลาไล่สดโปรโมทเวลาไล่สดว่ามือนี่เล่นอยู่หันอยู่นี่มีคนดูไหมมีเบิง3คน4คน3คน4คนวงหนึ่งดู 3,000 4,000 2,000 เป็นหมื่นอีกวงหนึ่งดู3 4 500คน ถามว่าผู้จัดนี่ห้ามฮีห้ามฮอนเด้ ผู้จัดห้ามฮีห้ามฮอนว่ากูสิขาดทุนบ่ถ้าหมอลำชนกันใกล้ๆกันเนี่ยปิดวิกติดกันน่ะผู้นึงอยู่หมอชิดอีกผู้นึงอยู่อัน แถวอัน ไอ้ไทยวัสดุมีบดีอีกคณะหนึ่งอยู่ พระประแดงอาเขต 3คณะอีกคณะหนึ่งอยู่แยกบางพีไอ้บางพีพระประกัน หมอลำนี่4คณะซ้นกันนี่ห้ามฮิมันสิตัวประมาณคณะละพัน แบ่งกันไปแล้วพัน 1,500จังสิแหมเพราะว่ามันถูกแชร์กันไปไง งานโซเชียลมีคนดูไหมเป็นจังได สร้างกระแสให้คนไปเบิงโซเชียลมีบอมีฐานโซเชียลบอไม่มีผู้จัดก็ไม่อยากได้แล้วโอกาสที่จะขาดทุนเยอะ ถือเงินไป10 ล้านไปลงทุนเฮ็ดหมอลำปิดวิก3 มื้อ 4 มื้อเบิดล้านหนึ่งเอ็ดเศษขาดทุนเพราะว่าอย่างเพราะว่าต้นทุนในการจัดต่องาน หลายพี่น้อง ค่าที่บางหม่อง120,000 130,000 140,000เบ็ดเสร็จค่าโฆษณาค่าสปอร์ตค่าเคลียร์พื้นที่ค่านั่นค่านี่สารพัดค่าแต่ละที่ไม่ต่ำกว่าแสนแสนน่ะแสนอัพ แต่ละหม่องต้นทุนเก็บบัตรเท่าไหร่คนเท่าไหร่คน2,000ขึ้นจังสิได้อยู่จังสิได้ขายเหล้าขายเบียร์เห็นบ่3งาน4ก็คือ PR งาน PR คือโปรโมท PR ประชาสัมพันธ์ เพจก็เงียบ YouTube ก็เงียบ ลงหยังก็บ่มีคนเบิง ลงเอียงก็บ่มีคนเบิง คนเบิงหลักร้อย คนติดตามเป็นแสนแต่คนดูหลักร้อย จังซี่แหมมันต้องกลับมาเบิงได้ป่ะนี่เอ๊ะ คือมันต้องกลับมาเบิงมันต้องย้อนกลับมาเบิงว่า สมมติว่า ใน YouTube ในเพจคนดูหลักร้อย200 300มันต้องย้อนกลับมาดูว่า1คุณภาพเขามีบ่2กระแสเรามีไหมบ่มีคุณภาพเราไม่มีกระแสเราไม่มี3โซเชียลก็ไม่มี3อันนี้ปั๊บเจ้าภาพก็บ่อยากจ้างแล้ว ผู้จัดก็บ่อยากจ้างแฟนคลับก็ไม่อยากดู เพราะอย่างสมมตินี่กลุ่มเกย์กระเทยหลักๆเลย อยากไปเบิ่งหมอลำคณะที่มีคนไปเบิ่งหลาย กลุ่มเกย์กระเทยเนี่ยอยากไปดูหมอลำที่มีคนไปดูเยอะๆกระเทยบ่อยากไปดอกคณะคนบ่หลายเพราะกระเทยคือแต่งตัวซื้อผ้าหน้าผม ลงทุนซื้อรองเท้าเฮ็ดหน้าเฮ็ดแพ้ฉีดหน้าซื้อหน้าซื้อนี่เพื่อจะไป PR ตัวเองคือกระเทยอ่ะบางคนลงหน้าห่านยางเบิดขึ้นจะว่าเตยลากลับมากระจมปวดขาเพราะเขาไปเพื่อไป meeting ไปสังสรรค์ไปพบปะ เมื่อได้ไปปูสาดนางฟังล้ำเป็นกิจจลักษณะนี้นี่คือวงการหมอลำมันเปลี่ยนแปลงไปฉะนั้นแล้วมันต้องย้อนกลับขึ้นมาว่าหนึ่งถ้าหมอลำมีคุณภาพ กระเทยสิไปเว้าปากต่อปากปากต่อปากเด้ สองกระแส อ่ะกระแสมันกระแสให้เขาเว้าปากต่อปากปากต่อปากสามโซเชียลถ้ามีโซเชียลกระเทยก็สิได้เบิ่งได้เห็นกระสิเอาคุณภาพมาโอ้ยหมอลำดีหมอลำมีกระแสเห็นบ่งาน PR ปั๊บ PR คือสิ่งที่วงต้อง PR PR ออกไปให้คนรู้จักไง เจ้ามีของดีโชว์ดีมากลงทุนเป็นล้านลงทุน10 ล้าน20 ล้านแต่ว่า PR ให้คนรู้จักแล้วใครจะรู้จักล่ะก็เหมือนสินค้าไงส่งให้คนรีวิวส่งให้คนชิม เจ้าลงทุน20 ล้าน รอแต่เราจะมานั่งรอโทรศัพท์เพื่อเจ้าภาพก็ไม่ได้เราต้อง PR โปรโมทของข่อยมันดี ของมันดีชุดลงทุนเท่านี้เฮ็ดชุดใส่ผ้าอันนั้นอันนี้ ทุกอย่างต้องโปรโมทเราจะมารู้คนเดียวไม่ได้หมอลำมันต้องโปรโมทมันต้องบอกว่า ประถมชุดออกมาสวยมากอุ้ยเจ้าภาพเห็นจ้างแล้วป้าก็จ้างประถม 350,000 ชุดมีแต่สวยๆเห็นบ่เกิดกระแสแล้ว เอาลงไหนเอาลงโซเชียลแล้ว บานีปั๊บ PR ก็คือเกิดจากวงเป็นคนโพสต์ออกไปก่อนลงในโซเชียล กระแสก็คือ พูดปากต่อปากไงเป็นกระแสอะไรเห็นปะ โอ้ยประถมบ่สูชุดประถมบ่คือสวยเถอะสีฟ้าก็สวยสีเหลืองก็สวยสีส้มก็สวยมันเป็นกระแสแล้วไงเพราะว่าอะไรเกิดจากการ PR วงโปรโมทออกไปก่อนปั๊บ กระแสคือเกิดจากการ feedback ออกมาจากคนนั้นคนนี้คนนั้นเห็นผู้นี้เห็นกดแชร์กดไลค์เอาไปโพสต์ต่อเอาไปโปรโมทต่อมันเป็นกระแสในโซเชียล จากไม่เคยติดตามประถมปั๊บอ้าวประถมก็สวยแต่เพจอยู่ไหนวะก็กดตามหาเพจประถม เกิดเป็นฐานโซเชียล กลายเป็นคุณภาพที่มันเกิดขึ้นคือคุณภาพย้อนกลับมาทุกอย่าง มันเป็นเครือข่ายหมดเลยคุณภาพกระแสโซเชียลบวกงาน PR ฉะนั้นแล้วหมอลำต้องมีสี่อย่างหลักๆนี้ ฉะนั้นแล้วเจ้ามีของดีจะว่าโปรโมทก็ไม่มีใครรู้จัก จะสิมาถามว่าไปเบิ่งนาห้านบ่เลี้ยวรถกว่าสิฮอดยามนั้นวงอื่นเอาคิวงานไปเต็มเบิดก่อนวงเจ้าบ่มีงาน ประถมออกปล่อยออกประถมปล่อยชุดปั๊บคณะนี้ปล่อยชุดออกไปคณะนี้ปล่อยนี่ออกไปปั๊บวงที่เขาเงียบๆเพราะเขามีงานรองท้องอยู่แล้ว200งาน ประถมระเบียบใจเกินร้อยสาวร้อยสาวน้อยเป็นอย่างซีวงนี่ถึงนิ่งเพราะว่าเขามีงานรองรับอยู่แล้ว เขามีงานเจ้าภาพอยู่แล้วเขารอใกล้เปิดงานค่อยอะไรก็ได้เพราะเขามีงานเจ้าภาพอยู่แล้วแต่วงที่ไม่มีงานเนี่ยมันต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้างฟ้าว PR ประชาสัมพันธ์ฟ้าวโปรโมทฟ้าวปล่อยออกมาเจ้าสิมาปิดไว้ฮอดมือพอถึงวันเปิดฤดูกาลเจ้าบ่ได้เปิดวงเดียวหมอลำไม่ได้เปิดวงเดียวหมอลำเปิดหลายคณะพร้อมกันคน จุดโฟกัสจุดความสนใจคนมันเปลี่ยนไปแล้ว คณะนี้คณะนี้คณะนี้ถามเบิ่งคณะนี้ไปเบิ่งคณะนี้ก่อนคณะนี้เขาเบิ่งก็ได้คนก็ไม่พูดถึงฉะนั้นแล้ว สี่คณะนี้เขาเจ้านิ่งเขาเจ้าเงียบเขาเจ้าบ่ค่อยเปิดออกมานี่มีแต่ประถมเปิดออกมาเพราะว่าเขาเจ้ามีงานรองรับอยู่แล้ว200กว่า มันจะไปเปิดมือเปิดวง เขาเจ้าก็มีงานแล้วแต่วงที่ไม่มีงานเนี่ยเหมือนพี่เต้ยพูดเนี่ย มันคือสิ่งที่เขาพูดจริงๆมันก็คือเรื่องจริงที่มันจะเกิดขึ้นว่ามันจะไม่มีงานรองรับเต็มมือเขาเจ้าบัดนี้ปั๊บ คุณภาพโซเชียล กระแส PR นี่ แต่ว่าวงหมอลำที่เขาจะว่าเสียงวิหคเขาเจ้าเฮ็ดดีดีเด้คอนเทนต์เสียงวิหคก็ทำดีใจเกินร้อยซานเล่าเนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดคอนเทนต์ออกมาดีหลายๆเฮ็ดออกมาสู้มือออกมาสู้มือผลิตออกมาคอนเทนต์ออกมาทุกวันทุกวันทุกวันแล้วกับบ่ได้มีคนเดียวมีหลายคนพร้อม เสียงวิหคก็มีหลายคนที่ทำคอนเทนต์เนี่ยแล้วก็ออกมาดีมาก นั่นแหละ